สวัสดีครับ พบกับช่องลุงอนันต์ Channel นะครับอ่าคลิปนี้นะครับลุงอนันต์จะพาไปติดตั้ง หรือเพิ่มตัวอัดหน้าจอให้ Samsung Galaxy j4 Plus นะครับ ใครใช้รุ่นนี้ก็ลองไปติดตั้งดูนะครับอ่าลุงอนันต์ต้องบอกไว้ก่อนว่ามือถือ Samsung บางรุ่นบางซีรีส์ก็ติดตั้งไม่ได้นะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรก็ลองดูนะครับอ่ะเดี๋ยวไปตามลิงก์ที่ลุงอนันต์วางไว้ใต้คลิปนะครับอ่านี่นะครับลุงอนันต์ก็ อ่าจะไปที่ลิงก์นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอวางตรงนี้ก่อนนะครับปึ๊บอ่าถ้าใครมาแล้วก็ไปอย่างนี้นะครับอ่ามันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ รอสักครู่เนาะนี่ก็รอให้เขาโหลดก่อนนะครับ j4 Plus นี่ก็น่าจะผลิตตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เนาะก็ค่อนข้างนานเนาะอ่ามันจะมีไฟล์อยู่สองตัวนะครับนี่ขึ้นมาสองตัวเนาะก็ให้เรากดตัวแรกนะครับ ตัวแรกแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับนี่บางเครื่องนี่ดาวน์โหลดไฟล์ได้สองตัวนะ พอตัวที่สองพอเราไปติดตั้งปุ๊บติดตั้งไม่ได้หมายความว่ามือถือ Samsung ซีรีส์นั้นมันไม่ให้ติดตั้งแอปจากภายนอกเนาะผมไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับอ่าทีนี้ก็จัดเก็บนะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ นี่เสร็จแล้วเราก็กดออกอย่างนี้นะครับ เราก็มาตัวที่สองนะครับ ไฟล์ตัวที่สองก็เหมือนเดิมนะครับ ดาวน์โหลดนะครับนี่ผมใช้ j4 Plus แล้วก็ j6 นะครับ แล้วก็ a30 แล้วก็ a 22 5g ก็เพิ่มตัวอัดหน้าจอแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็มีบางรุ่นอย่าง a สิบ a ยี่สิบ a ยี่สิบ เอ สองศูนย์ S นี่ติดตั้งไม่ได้นะครับ ตัวอัดหน้าจอผมไม่รู้ว่าเกิดจากภายในซอฟต์แวร์ของเขาหรือเปล่าเนาะก็ลองดูก่อนนะครับอ่ะปึ๊บอ่ะแล้วก็ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ กดออกเลยนะครับ ทีนี้ให้เราไปที่ไฟล์จัดเก็บส่วนตัวนะครับปึ๊บนะครับนี่จะอยู่ตรงนี้ปึ๊บนะครับอ่าทีนี้ก็มาที่ดาวน์โหลดนะครับ นี่เราจะเห็นสองตัวนี้อ่าสมมติบางคนเนี่ยหรือบางเครื่องเนี่ยดาวน์โหลดมาได้สองตัวเนาะตัวแรกนี่ติดตั้งได้ปกตินะอ่าทีนี้ตัวที่สองติดตั้งไม่ได้ก็หมายความว่ามือถือรุ่นนั้นมันไม่ให้ติดตั้งนะครับ มันอาจจะมีซอฟต์แวร์ภายในของมันที่กำหนดไม่ให้ติดตั้งแอปเสริมจากภายนอกเนาะของ Samsung นะ บางรุ่นนะ ลองดูนะครับอ่าเสร็จแล้วนี่ถ้าคลิปนี้ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงอนันต์ด้วยนะครับนี่ตัวที่สองอ่าบางเครื่องตัวที่สองติดตั้งไม่ได้เลยก็มีนะปึ๊บนี่อันนี้ติดตั้งได้ปกตินะครับหมายความว่า Samsung j4 Plus ใช้งานได้นะครับในการเพิ่มตัวอัดหน้าจอเข้ามาเนาะนะครับนี่รอสักครู่นะครับใจเย็นๆนะครับ ภาพอาจจะยึกยักยึกยักหน่อยนะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับปึ๊บก็กดออกเลยนะครับพอได้แล้วเราก็รูดจอลงมานะครับปึ๊บนะครับเดี๋ยวผมขอลบไฟล์ตรงนี้ก่อนนะครับ ที่โหลดมาเนาะปึ๊บเอาใหม่นะครับรูดจอลงมานะครับ เราจะเห็นตรงนี้ตัว N นะครับ วงกลมเล็กๆนี่ตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ ทีนี้เรามาที่คำว่าลำดับปุ่มนะครับ จิ้มเข้าไปปึ๊บนะเพื่อนๆจะเห็น บันทึกหน้าจอเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับทำยังไงนะครับก็ให้เราลากมันลงมานะครับจิ้มมันไว้สักพักก็ลากมันลงมาเลยนะครับอ่าปึ๊บ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นนะครับกดคำว่าเสร็จสิ้นอ่าทีนี้ก่อนจะใช้งานให้เราเอานิ้วมือนะครับแตะไปที่ตัวอัดหน้าจอแช่ไว้นะครับ ปึ๊บ แป๊บหนึ่งนะ อ่ามันจะดีดเข้าไปที่ระบบก็ให้เรามาเปิดตรงนี้นะครับบันทึกเสียงนะครับนี่มาเลือกเสียงของระบบและไมโครโฟนนะครับปึ๊บนะครับเท่านี้ก็กดออกปึ๊บนะทีนี้เรามาบันทึกหน้าจอดูนะครับรูดลงมาเลยนะครับอ่าจะเห็นบันทึกหน้าจอตรงนี้กดตรงนี้นะครับ อ่ามันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับยินยอมนะครับอ่าปั๊บ เท่านี้เราก็บันทึกตัวอัดหน้าจอได้แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอหยุดบันทึกนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงดูนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเล่นนะครับ ตัวอัดหน้าจอได้แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอหยุดบันทึกนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงดูนะครับ อ่าเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับถ้าคลิปนี้ชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงอนันต์ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าลุงอนันต์มีอะไรดีๆเดี๋ยวเอามาบอกนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ